พี่น้องสวัสดีครับอาร์มน้อย โรจนันท์ครับมือนี้นะครับมาถ่ายซิง เอ็ม วี เพลง cover นะครับผมฮอยกอดภูยอดรวยนะครับในอ่า ยูนี่เขาเจ้าเอินว่าวัดภูตะเภาทองนะครับสถานที่อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดอุดรธานีนะครับผมอยากให้พี่น้องนะครับได้รับชมนะครับความงามของวัดภูตะเภาทองเบื้องหลังการถ่ายทำจะเป็นยังไงให้พี่น้องรับชมครับ เกือบก็บริษัท โอเกือบก็บริเซตบอกผิด เปล่าหรอ มาลบมาหอดตอนจะโง่
ห้าโมงครึ่ง
ห้าโมงครึ่ง ได้ให้แต่กรอบพี่น้องมาลุ้นกัน ทั้งรุ่นฟ้ารุ่นฝน ขอไว้นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะถือไปด้วย บอกยังไม่ต้องเปิดเพลงแน่
ฮะ
ที่ผู้ยอดรวย สาวสีเมืองใหม่น้ำตาไหลลงแก้มย้อยย้อยวอนปู่นาคำดลช่วยให้อายอวยหัวใจ คืนมา นัดไว้แล้วทำไมไม่มาได้ยินเสียงวิหกนกกา พร่ำเพลอหาเหมือนว่าจะ ตั้งคำ มองดูฟ้าภูเขาน้อยใหญ่น้องมานั่งให้หวนพอกะหนึ่งตัดครึ่งหนึ่งไม่ปาพนาวันอายบ่หันไว้ใจขึ้นคงลงยินค่อยกอดหน่อยกอดใหญ่ยังหาต้องอายแนมใดก็บ่เห็นแน่ เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกายา ทั้งน้ำตาไหลอาบรินลง คือหอดเด้ห้อยกอดให้บรรจง ผูกแขนนวลอนงเดินดูดงพงไพร กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดรวย ให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวปลุกใจเด้ความหักมาล้มเท้า ย้อนผู้บ่าวเขมราชใจดำ อายบ่จำเลยบ่สัญญา นัดน้องมาครบรอบหนึ่งปี อายเอ้ยสร้างมามีซีลี สายลมวีวีน้องนี้เฝ้ารอคอย พ่ออยากปล่อยเอินหงเอินหาว่าจ้าบ่ได้ละปันแอนแผ่นกูหรือไปอยู่สาวอื่นทางไกลทุกหัวใจไหลเด้ทางน้องลมกี่ต้องดังมาวอยวอยวอละวอละวอยวอยใจมอยละแมงละแมงกี่แองห้องลมตองด้วยใจ เอาหักสองเอาอย่างไงพี่มังให้ขึ้นมาทางที่เมืองเด้อที่เมืองเด้อ เยินเยอะเยินเยอะเยินเยินได้ยินเอินแน่บ่นอน้องมารอพี่ชายคือเก่าฮักสองเฮาอย่าให้พี่มังให้ขึ้นมาทางที่เมืองเด้อที่เมือง บุญ ท่านนั่นฮอดวัดผู้ยอดด้วยกะ ให้มาปูตะเภาทองกะให้ ยอดวิวหลายๆเด้อปูเด้อ
ติดยัง
ปูว่าให้ไปเลยสามวิวปูว่า เอา
ก็กัน
เฝ้ารอ คอย พ่ออยากปล่อยเอินหงเอินหาว่าจ้าบ่ได้ละปานแอนแผ่นกูหรือไปอยู่สาวอื่นทางไกลทุกหัวใจลายดีทางน้องลมกี่ต้องดังมาวอยวอยวอละวอละวอยวอยใจมอยละแมงละแมงกี่แองห้องลมตองหน่วยใจ อยู่ไหนน้องร้องเสียงส่งลาตามดงตามป่าตามดอนทำภูเขาเราพาผู้แก้มปลาไหลขึ้นมาแน่ทอนมากอดหอมแก้มอ่อนๆมากอดหอมแก้มอ่อนๆให้คนอ่อนสอนอายเคยดอมดม ใส่ลมตนผู้ดังตามใส่ลมตนผู้ดังตามกำพูขามบ้านไอเนานังเสียงเอินสั่งน้ำลมเยินเยินเยินเยอะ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 ก็เยินเยอะเยินเยินเยินเยอะเยินเยอะเยินเยินได้ยินเอินแน่บ่นอน้องมารอพี่ชายคือเก่าฮักสองเฮาอย่าให้พี่มังให้ขึ้นมาทางที่เมืองเด้อที่เมืองเด้อ ขอบคุณเด้อครับ เด้อขอบคุณอีพอผู้ใหญ่ เนี่ยครับ
พอผู้ใหญ่มักถ่ายอยู่กับดารา
<laughs> มานั่งเฝ้าอันลูกชายเอ็มวีจนแล้ว
แม่นเขาพอผู้ใหญ่นั่นนี่นี่หมู่แปดเพิ่นเจ้าของเลย
บอกครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับพอผู้ใหญ่กวางเทพดี
ครับ
อันอีพออันอันเชิญชวนพี่น้องมาเที่ยววัดเฮาเนี่ยครับ
แม่นว่า
ถ้าว่าสิถ่ายรูปคู่กับดารา
อืม
โอ้เอาอัน
นี่มันพี่น้องนะครับ
อันพี่น้องอัน แฟนคลับแฟนเพลงมาเที่ยววัดเฮาเนี่ยครับทั้งวัดเฮาอยู่ไส
เอา ถ่ายพร้อม
ครับ
ถ่ายจากรูปสองรูปนะ เดี๋ยวเอาคลิปนั้นให้
บอกเลยพ่อบอกเลยครับ
เอาสิว่าเลย
อาร์มน้อยโรจนันท์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับมื้อนี้มาพ้อหำน้อยโรจนันท์เนาะ
อาร์มน้อย
ไม่รอจะนั่น
<laughs> อาร์มน้อยอาร์มน้อย
หำน้อยโรจนันท์ครับ
ครับผม
ดารานักร้องนะครับที่มีเอ่อ
นักร้องนักร้องเชิญชวนเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ชื่อเสียงนะครับเชิญชวนมา
มีชื่อเสียงรูปหล่อโอ้ยเสียงดีนะครับ
จากรูปรอ
ครับ
มา
เพิ่นมาเฮ็ดที่นี่ให้สมความมุ่งหวังตั้งใจใ
อืม
ขอบคุณ
ห้
ครับ
ครับ
สำเร็จให้โด่งดัง
นั่น โด่งดัง
อืมเป็นล้านๆวิวนะครับ
มีชื่อมีเสียง
มีชื่อเสียง
อืม อืม
ครับผม อันฝากเนี่ยฝากสถานที่ท่องเที่ยววัดเฮาเนี่ยครับอยู่ไสครับตั้งอยู่ไส
ครับครับ บัดนี้พี่น้องเด้อใครเห็นแล้วนะครับ อย่าลืมมาเที่ยววัดภูสำเภาทองเขานะครับ
ครับ
ซึ่งมีความหลากหลายนะครับบ่ว่าจะเป็นเรื่องอืม
หลากหลายมหัศจรรย์ศักดิ์สิทธิ์นะครับปูมุจลินร้อย
อ่าเรื่อง ศรัทธานะครับ
ร้อยฟ้ามือแดงยังหลากหลายนะครับนักร้องเพื่อนกันมาครับรูปรอสวยงามมาก
<laughs>
มานะครับ สนับสนุนใจกันนะครับบ้านเฮานะครับ
อยู่บ้านหนองแวงจุมพลเฮา
ครับ
ตำบลกุดหมากไฟอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องอยู่ไกลกันมาเที่ยวได้ครับเด้อครับ
ครับพี่น้องอย่าลืมนะครับผมพี่น้องนะครับมาเที่ยวอุดรธานีนะครับผมเป็นอีกหนึ่ง unseen ของจังหวัดอุดรธานีนะครับพี่น้องนะครับอย่าอยากให้มาชมความงามความธรรมชาตินะครับภายในอารามหลวงนะครับในวัดของเฮานะครับกราบไหว้สักการะองค์ปู่มุจลินนะครับแล้วก็ชมความมหัศจรรย์ของหิน
ครับผม ครับ
นะครับผมความธรรมชาติความแปลกตานะครับพี่น้องขันมาเที่ยวอุดรนะครับอย่าลืมนะครับมาเที่ยววัดภูตะเภาทองเฮาหลายๆเด้อครับขอบคุณคัรับพี่พ่อครับสวัสดีคร
คร บขอบคุณครับขอบคุณท่านันักร้องครับผม
บ สวัสดีครับ
ครับผม
อัน ขอบคุณหลาย ๆ เด้อพ่อ
โอ้สุดยอดสุดยอดดิ